สวัสดีครับผมวันนี้กับสนจสแน็กแจ็คอีกแล้วครับผมวันนี้อยู่กับชุดเครื่องเสียง สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทครับผมฟังไม่ผิดครับ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทครับผมชุดนี้เราให้เป็นเทอร์โบ สิบแปด นิ้วแล้วก็กลาง สิบสอง นิ้วไปเลยครับชุดใหญ่ๆอย่างนี้ราคาประหยัดมากๆครับผมแล้วก็ถูกมากๆด้วยครับผม ทั้งหมดนี้ก็จะมีอะไรกันบ้างครับมาดูกันครับผม เห็นแปลกๆตาอย่างนี้นะครับก็จะเป็นเบสเทอร์โบ ของแบรนด์ SC นะครับผมตัวนี้ร่วมกับเอกซาวแล้วก็ให้เสียงที่ ลูกใหญ่ๆตึบๆแน่นๆครับผมตัวเทอร์โบของแบรนด์ SC ครับผมก็จะเป็นไม้อัดแท้ ยี่สิบ มิลไปครับผมงานขอบเหล็กให้ทุกใบแล้วก็เป็นตะแกรงปั๊มให้ไปด้วยครับผม เป็นดอกโค้งปั๊มไป ส่วนตู้กลางนะครับก็จะเป็นกลาง สิบสองจุดหนึ่ง ครับผมต่างจาก สิบสอง เอ บี สิบสอง ก็ เป็นแหลมตัวปากเป็ดตัวเล็กนะครับผมตัวนี้ครับ แล้วก็ดอกนะครับก็จะเป็นดอกดอกโค้งปั๊มนะครับผมตะแกรงก็จะเป็นตะแกรงปั๊มไป งานไม้ก็เป็นไม้อัด สิบห้า มิลเหมือนกันครับผมงาน ข้างๆก็จะ ซี เอ็น ซี เป็นแบรนด์เอกซาวแล้วก็เป็น เอ บี สิบสอง นะครับผมข้างๆก็มีหูยกไปให้เรียบร้อยแล้วครับผม นี่ครับทั้งหมดนี้เราให้ไปทั้งหมดอย่างละสองตู้ครับเป็นชุดสองสองครับผมมาดูเครื่องปรุงเสียงกันครับผม นี่ครับเครื่องปรุงเสียงก็จะเป็น ตัว ดี หกร้อย ซี อาร์ ครับผมตัวนี้ให้กำลังขับอยู่ที่หกร้อยวัตต์เลยทีเดียวครับผมเราใช้แท่นเดียว ครับทั้งเบสทั้งกลางแหลมครับผมส่วน mix นะครับผม ก็จะเป็น mix โปรพัท แอล เอ็กซ์ ลบหกนะครับผมตัวนี้เสียบช่องไมค์ได้ถึงสี่ช่องครับผม แล้วก็มีบลูทูธมี Echo Effect ในตัวมี อี คิว ในตัวสามารถปรับเบสกลางแหลมได้ตามใจชอบครับผม ที่ขาดไม่ได้ครับผมก็จะเป็นเป็นไมค์สายครับผมไมค์สาย ซี เอ็ม เจ็ดสี่เจ็ด ครับเราแถมให้ฟรีๆครับผมใครที่ชอบร้องเพลงชอบ การพูดการคุยครับแนะนำเป็นตัวไมค์สายตัวนี้ครับผมเสียงดีๆเสียงนุ่มๆแล้วก็เสียงใสๆครับสำหรับไมค์ ตัวที่ผมแถมไปให้ครับผมเป็นไมค์สาย ซี เอ็ม เจ็ดสี่เจ็ด ครับผม ทั้งหมดนี้ก็อยู่ในราคา สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองครับผมเราให้ไป ทั้งเบส สิบแปด นิ้วทั้งกลาง สิบสอง นิ้วครับผมเราให้ไปทั้งหมดนี้เลยครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับไปฟังเสียงกันครับผม